Pixelmon Zero เซิร์ฟเวอร์ Minecraft โปเกมอนสุดมัน คนเยอะ กิจกรรมเพียบ ทั้งยังมีไอเทมแฟชั่น โปเกมอนหายาก skin แปลกๆ รวมถึงระบบเด่นๆ ไม่ซ้ำใครอย่างการจัด ranking รออะไรอยู่ล่ะ เข้ามาลองกันได้เลย
ครับสวัสดีครับพวกผมนะครับ TaiGn นะครับวันนี้อยู่ในเกม miniworld block art นะครับในอีก part หนึ่งแล้วนะฮะก่อนอื่นเนี่ยฝากทุกคนด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะฮะส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะก็กดติดตามไว้แล้วก็ฝากทุกคนช่วยกันกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม วันนี้นะครับเราก็กลับมากับ map Attack on Titan Freedom นะครับใครที่อยากเล่นนะฮะก็ต้องดาวน์โหลดเกม miniworld block art ก่อนนะครับแล้วก็ใส่ ID นะครับเดี๋ยวผมทิ้ง ID ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับหรือว่าอาจจะย้อนไปดู part 1ได้นะฮะ โอเควันนี้ก็กลับมาใน part ที่2นะครับ part แรกนี่คือแบบว่าก็งงๆนิดนึงนะครับก็ตอนนี้เขาอัปเดตเพิ่มเติมมาแล้วนะฮะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะเลือกเล่นตัวใหม่นะฮะนี่ก็อย่างที่ผมบอกไปคราวที่แล้วมันไม่มีให้เลือกตัวนะครับก็เราต้องเลือกตัวก่อนเนาะนะครับรู้สึกว่าจะมีอยู่3ตัวนะฮะก็คือเป็นเอเลนเยเกอร์นะครับมิคาสะนะครับแล้วก็รีวาย นะครับผมนี่ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะเล่นเป็นเอเลนหรือว่ารีวายดีวะรีวายดีไหมโอเคผมเล่นเป็นรีวายนะครับคราวที่แล้วเล่นเป็นมิคาสะไปแล้วนะครับไม่มั่นใจว่ารีวายนี่อาจจะโหดกว่าหรือเปล่านะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับก็เข้าตรงนี้เลยนะฮะ นี่โอ้โหมีแสงลำแสงเหมือนลำแสงว้าวครับทุกคน โอเคก็ต้องรอนิดนึงนะครับนี่โอเคเข้ามาแล้วนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม นะผมก็มีพวกดาบอะไรเต็มที่นะฮะแล้วก็มีม้านะครับแต่อันนี้จะเป็นม้าแต่เป็นม้าของมิคาสะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีอันนี้นะครับคือการสุ่มนะครับน่าจะเป็นเหมือนแบบว่าเราเป็นไททันนะครับเหมือนเดิม โอเคเดี๋ยวผมจะเลือกหนึ่งตัวนะครับวันนี้ถ้ารีวายเนี่ยเราจะเอาเป็นไททันอสูรเป็นคู่ปรับเลยนะฮะ โอเค มันต้องสุ่มอยู่ดีปะวะโอเคเดี๋ยวไม่เป็นไร นะเดี๋ยวก็ลองเข้าไปตรงนี้ดูมีหรือเปล่าตรงนี้ยังไม่มีนะฮะพีพีกันได้นะครับแต่ช่างมัน โอเคเราไปลุยกันต่อนะครับ ไม่รู้ว่าความโหดเนี่ยมันจะ โหด <laughs> เหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าเขาอาจจะปรับแล้วนะครับเดี๋ยวนะขอดูอุปกรณ์ก่อนนะครับอุปกรณ์เหมือนเดิมนะฮะโอเค อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติเราเอ้ยรู้สึกว่ามันจะฆ่าง่ายขึ้นทุกคนเห็นปะ โอเคแล้วก็อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิตินี่ผมไม่บั๊กเลยฮะนี่ดูดิ โอ้แต่คือมันอาจจะมึนนิดนึงนะครับนี่เห็นปะทุกคน โอ้โหดูสุดๆคราวที่แล้วนี่คือเราใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติไม่ได้นะฮะแต่คือคราวนี้นี่ใช้ได้แล้วนะครับ เชดโอเคขอพักผ่อนหย่อนใจก่อน อันนี้คืออะไรอันนี้เป็นขึ้นดาบธรรมดานะครับ เฮ้ยคือเราสามารถนี่แบบปั่นรัวๆอย่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นน่าจะเป็นตัวล็อกปะ น่าจะใช่นะครับโอเค เดี๋ยวนะผมต้องรอก่อนนะครับรอให้มันเช้านะผมว่าเดี๋ยวเราจะเดินทางไปแล้วก็พยายามจัดการมันตัวนี้อย่างนี้ทุกคนโอเคหนีก่อนหนีก่อน อุ้ยโหดมากโหดมาก เฮ้ยผมว่ามันเล่นแล้วมันคล่องตัวขึ้นนะทุกคนดูดิ อันนี้คือปั่นอย่างเดียวทุกคนโอ้โหผมมาเล่นแล้วคล่องตัวขึ้นมากเลยนะ ต้องเล็งให้โดนอย่างนี้ครับเขาบอกให้เอ้ยโอ้โห เชทุกคนดูดิ คืออันนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่เขาทำดีมากก็คือเราถ้าเราแบบเล็งที่หัวมันอ่ะเมื่อกี้แล้วก็ฟันที่คออ่ะเฮ้ยทำดีว่ะทำดีทำดี โอเค คือคราวที่แล้วเนี่ยที่ผมว่าผมฆ่าไม่ตายนะครับก็เพราะว่าเราเดี๋ยวเล่นไม่เป็นนะฮะเฮ้ยตัวนี้ตัวอะไรวะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะอะไรมันโอ้โห แต่อันนี้ไททันเยอะมากนะครับเฮ้ยไททันเฮ้ยจะบอกนะว่าเดี๋ยวเราคิดเหมือนผมไหม ไม่นะ อันนี้มันมีหนามอะไรขึ้นมาอย่าบอกนะค้อนสงครามอยู่แถวนี้คงไม่ใช่เนาะ โอเคตอนนี้ก็ผมว่าเวลาใกล้จะสว่างแล้วนะฮะโอเคไปลุยเลยนะครับอย่างนี้ครับผม ต้องเลยตรงคอมัน โอ้ย โอ้โหเยอะมากอันนี้อย่างนัว นี่โอ้โหอาจจะแหลกนิดนึงนะทุกคนขอแอบก่อน โอเคก็นี่ครับเวอร์ชันอัปเดตมารู้สึกว่าไททันเนี่ยจะผมว่ากำลังพอดีนะครับคือคราวที่แล้วเนี่ย part ที่แล้วแม่งโหดมากนะครับเขาก็เหมือนคนทำเนี่ยเขามาดูในช่องผมด้วยทุกคนก็เข้ามานะครับแล้วก็น่าจะเห็นแหละว่ามันโหดเกินไปตอนนี้เขาแก้แล้วนะครับ โอเค มา น้องชายโอ้โหดาบจะพังแล้วอะเราได้อะไรมาอ๋อได้พวกนี้นะครับเดี๋ยวไปแลกของเอานะฮะ โอเคลุยกันใหม่ไอ้ไง โอ้โห โอ้ยไปก่อน เช็ดเอามาเดี๋ยวอุ้ยดูดิ เฮ้ยบรานะ โดนปะวะเนี่ย <laughs> มันจะไม่ค่อยโดน โอ้โหเล่นแล้วคืออาจจะเวียนหัวนิดนึงนะทุกคนก็ไม่เป็นไร นะครับแต่ผมว่าโอเคแต่ฝูงนี้แล้วจะจัดการมันยังไงหมดวะเอาดิโอ้โหตีที่เท้ามันลองตีที่เท้าดิเขาบอกว่าตีที่เท้าเนี่ย damage มันจะน้อยนะครับ โอเคหนีก่อน โอ้ยเกือบตาย บ้านะโอเคฮิวเลือดก่อนเดี๋ยวเพิ่งถลายอย่าเพิ่งถลาย อ๋อฮิวเลือดก่อนครับเราฮิวเลือดก่อนนะฮะโอเค โอ้ คือบอกเลยว่าตรงนี้มันเยอะเกินผมว่าเราต้องเอาไปตรงอื่นดีกว่าตรงอื่นที่มันแบบคนน้อยๆกว่านี้นะครับหรือว่าลองไปสู้กับไททันเกาะดู ไหนดูซิ ก็ได้ข่าวว่ามีไททันสูงอยู่แถวนี้หรือเปล่าตอนนี้คือสว่างเลยครับ ไม่อยู่แถวนี้เหรอ เดี๋ยวเราต้องหามันก่อน ดูนะครับอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติรูปแบบใหม่ผมว่าเคลื่อนย้ายได้แบบโอเคเลยฟิสิกส์ก็คือแบบสมจริงอะ โอเคไปดีกว่านะครับก็ใครที่อยากโหลดมาเล่นนะครับบอกอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวต้องเอา ID นะครับ ID คนทำอยู่ใต้ล่างคลิปแล้วนะฮะแต่ก็ต้องดาวน์โหลดเกม Mini World ก่อนนะครับ โอเคมาตรงนี้ก่อนผมอยากดูของแรกนะว่ามีอะไรบ้างนะครับขอเก็บก่อนนะฮะ โอเคสวัสดีฮะ อันนี้ก็เป็นร้านค้านะครับ เฮ้ยผมใช้ทองซื้อก็ได้ปะวะเราซื้อดาบดีไหมอะหรือว่าซื้อเข็มนี่ไง อ๋ออันนี้คือเรา คือมันจะแปลงร่างเป็นพวกไททันได้1 นาทีอย่างเงี้ยเหรออยากได้ Thunder Spear วะ ลองดูปะ โอเคทุกคน เดี๋ยวอันนี้ใช่ Thunder Spear ปะวะ น่าจะใช่นะครับขอสักลูกหนึ่งดิ ทำอะไรได้โอเคเราจะเบิกจากโกดังมานะฮะ มา2ทองนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับลองดูดิ นี่จะเป็น Thunder Spear ปะโอเค เดี๋ยวนะเราต้องเอาอุปกรณ์เคลื่อนย้ายมาก่อนนะครับแล้วก็ตอนนี้กลางวันพอดีเลยนะฮะ เป็นช่วงกลางวันนี่เป็นช่วงที่ดีนะครับไททันมันจะไม่ออกมาล่าเรานะเว้ย ไปไหนหมดแล้ววะ เอ้ยอุตส่าห์ซื้อของมา เฮ้ยไปไหนกันหมดอ่ะ โอ้ยบ้านะ เฮ้ย โอเคผมว่านะ มันกลัวผมแล้วหนีไปหมดแล้วอ่ะนี่เราเป็นรีวายนะเว้ย นี่มันกลัวแล้วหนีหมดแล้วเหรอเฮ้ยเอาวะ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 ไลเนอร์ว่ะไลเนอร์ทุกคนเมื่อกี้เห็นแวบๆปะ มา เอ้ยไลเนอร์ก็คอแตกได้นะจ๊ะโอเค เอาดิไลเนอร์ปึ้งปึ้งเอาชิบหายละ <laughs> พลังงานไม่เพียงพอแน่เลยเดี๋ยวโอเคผมจะลองดวลกับไลเนอร์ดิฮะ เก๋านักเหรอไลเนอร์ เดี๋ยวมาเจอกันโอเคเราจะเปิดได้ร่างไททันนะครับเราจะร่างไททันก่อนคือถ้าร่างไททันเราไม่ไหวนะครับเราค่อยใช้ร่างมนุษย์แต่จริงควรจะใช้ร่างมนุษย์ก่อนปะวะโอเคเปิดเลย มาแปลงร่างมาร่างเปิดที่ดิงไอ้ แปลงร่างโอ้ เดี๋ยวนะไททันเกาะไปแล้วไททันเกาะโอเคแปลงร่างแปลงร่างว้าวเอามาแล้ววะเออเอาวะเอา มาแล้ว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  ตื้อตื้อโอ้ มาดิครับทุกคนเอาโอ้ย อุ้ยมันตัวเล็กอ่ะมันตัวเล็กผมตีไม่โดน เอออุ้ยเราแปลงร่าง1 นาทีนะฮะต้องใช้โอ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 ้ขึ้นหนาแม่งใส่ด้วย อุ้ยโอ้มึงตีตายไปเนี่ยมาดิครับโอเคมาดวลกันหน่อยเลยเนอะเลยเนอะเออโอ้โหโอ้โหโอ้ยเดี๋ยว ตายวะหิวก่อนหิวก่อนโอเคคำรามคำรามต่อยไปดิต่อยไปดิมันเหมือนมันติดอะไรอ่ะเดี๋ยว โอเคอุ้ยตีไม่โดนเลยเหรอมันก็ตีผมไม่โดนเหมือนกันวะอ๋อโอเคโอเคทุกคนมันติด อุ้ยการพลาดกันของไททันก่อนนะฮะกูตีไม่โดนเลยว่ะมันบล็อกเก่งมากเฮ้ยบล็อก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 กูตีไม่โดนเอาตัวนี้ดีกว่าเอาตัวนี้ดีกว่าเอาตัวนี้ดีกว่า เออไอ้ไททันตัวนี้ที่มันกินเอเลนปะวะทุกคนใช่ปะเออแน่นอนโอ้ยโดนลุมแล้วเดี๋ยว ขอแอล <laughs> ขอหนีก่อนนะ เดี๋ยว โอ้ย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 ชิงหนีก่อนเฮียขับรามปูดโอเคโอเค เดี๋ยวนะไลเนอร์ได้ข่าวว่าฮอตฮอตอย่างนั้นเหรอนะฮะ นี่บอกเลยว่าเป็นความภูมิใจของมาเล่นะฮะไททันเปราะนะครับเอ้ยไททันเกาะพูดผิดไปแล้วไปแล้วขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษคือทำไมวิ่งหนีก่อนวิ่งหนีเชด <laughs> ไปเปิดเขาแต่ตัวเองวิ่งหนีให้ตายเถอะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มาแล้วจ้า มา เออมาดิมาดิโอ้ยมาสิครับผมโอ้โหมันชอบใส่พุงผมอะมึงบล็อกก่อนดิบล็อกดีๆคำราม เอาดิเอาดิ มาโอ้ยโอ้ยมันช่างแข็งแกร่งยิ่งนักตัวนี้เนี่ย เยี่ย เอาดิเอาดิโอ้โหมันกระเด็นหลายรอบแล้วว่ะแต่คือมันไม่ตายมันน่าจะเลือดเยอะพอผมเลยอะ ตายเถอะเฮียหิวต่อดิหิวต่อ โอเค ตายสักทีไอ้บ้าเอ้ยโอ้ให้ตายเดี๋ยวนะก็เมื่อกี้รู้สึกว่าจัดการเราได้อะไรเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอ้ยมาไททันเกาะเมื่อกี้ไททันเกาะเจอกับไททันเกาะแล้วนะครับ เรามาลองสู้กับไททันธรรมดาดูดิ ไหวปะนายอะฮะอุ้ยนี่มัน ไอ้นี่ป่ะราชินีปะอ๋อ ชิบหายละอันนี้เป็น แม่ของซีกนะครับไอ้ตัวนี้ โอ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนทำไมไททันธรรมดามันเก่งจังเลยวะฮะเดี๋ยวนะขอลองอันนี้ต่อยนะครับทุกคนถ้ากดชิปนะครับเป็นการคำราม แล้วกดอะไรที่มันแบบต่อยแบบรัวๆดิอันนี้ทำอะไรด้วยอันนี้ก็เหมือนปล่อยพลังออกไปนะครับ อาจจะต้องปล่อยไปตรงที่เท้านะฮะแต่คือตอนนี้อาหารจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวอาหารหมดผมว่ากลับร่างก่อนโอเคเรากลับร่างก่อนนะครับ โอเค นี่แล้วก็เราจะกลายร่างไม่ได้แล้วนะครับเราต้องใช้เงินซื้อเอานะฮะ ตัวนี้ว่ะโอเคขี่ม้าดูดิยังไม่เคยเห็น รีไวขี่ม้าจะเป็นยังไงนะ แต่ดูที่จะเหมือนโอเคอันนี้ก็จะเคลื่อนไหวได้รวดเร็วขึ้นนะครับแล้วก็อาหารตอนนี้เราเต็มแล้วแหละเนาะ อันนี้มีน้องไก่ด้วยนี่ไงทุกคนดูดิแบบนี้นี่ทำสมจริงนะครับอย่างที่บอกไปก็คือตอนคืนเนี่ยไททันเนี่ยจะชอบไปแอบข้างใต้บ้านนะครับก็เพราะว่ามัน ไม่ตอนคืนพูดผิดตอนกลางวันนะครับไททันจะชอบแอบใต้บ้านนะครับทุกคน อ๋อโอ้อย่างนี้ดีเลยเฮ้ยตัวนี้ตัวอะไรวะถ้ามันมีชื่อภาษาจีนขึ้นมาแสดงว่ามันอาจจะต้องเป็นบอสแน่นอนแน่นอน ใช่ปะ มันต้องเป็นบอสด้วยทุกคน โอเคผมเตรียมมีดพร้อมแล้วอันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับมันจะต้องซื้ออะไรเพิ่มนะครับผมก็อ่านภาษา จีนไม่ออกนะครับแนะนำอยากให้เขาทำภาษาอังกฤษขึ้นมาก็ยังดีนะฮะ โอเคเอาเดี๋ยวดิ เอาเดี๋ยวดิติดต้องทีที่เท้ามันตัวเนี้ย เดี๋ยว โดนวะโดนวะโดนวะ โอ้ยสวยงามนี่เริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็นแล้วบอกเลยเริ่มเป็นแล้วนะครับ โอเคโอเค เราต้องแบบนี่ไปเว้ยแล้วก็พยายามกดไปที่หัวอย่างนี้นะฮะ โอ้เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวตัวนี้เอาดิ เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวน้องชาย เอ้ยบอกเลยว่าเริ่มเป็นแล้วอุ้ยสนุกจริง พอเริ่มเป็นแล้วมันหนุกอย่างนี้ดีกว่า เอาดิครับเอาดิครับทุกคน ตายแล้วโอเคตายแล้วนะฮะ <laughs> เดี๋ยวอุ้ย ชิบหายละเดี๋ยวเจอคู่ปรับอ่ะเดี๋ยวเจอคู่ปรับเดี๋ยว อุ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย บังอาจหน้าเราน่ะไปไหนแล้ววะมันอยู่ไหนแล้วนะเมื่อกี้ใครปาหินแก๊งปาหินวะทุกคน เดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนเราเห็นแก๊งปาหินนั่นไง นี่มันแก๊งปาหินนี่ เดี๋ยวนั่นศูนย์นะฮะเอาดิ นี่มันต้องเจอคู่ปรับมันต้องเจอคู่ปรับเราไม่สู้ด้วยร่างไททันบอกเลยนี่เอาดิครับเอาดิ ลองดูร่างมนุษย์เนี่ยอุ้ยชิบหายแล้วเหมือนจะไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่น่าเอาเลย เฮ้ย เกิดได้รัวๆดิเฮ้ยอย่าปาหินน้อง อย่าปาหินน้องชาย โอ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน เราต้องหมุนตัวแบบ360องศานะครับ โอ้โหให้ตายเถอะนี่เอาดิ มานี่โอ้โหไปดิไปดิชิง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 ก่อนชิงก่อน โอเคโอเค เราต้องค่อยๆเข้าแล้วก็เลื่อนมันเยอะด้วยเนี่ยเดี๋ยวนะมันจะทำเราเป็นไททันปะวะหมุน360องศา เอาดิเอาดิยอมเสี่ยงเอาหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน โอ้ย จะตายไหมวันนี้เนี่ย บ้าเอ้ยเดี๋ยวนั้นเราขอเปลี่ยนมีดก่อนนะฮะ โอเคแล้วก็ฮิวนิดนึงนะครับทุกคน โอเคตอนนี้ฮิวเต็มเลยครับฮิวเรานี่หมดแล้วนะครับ โอเคมีดผมใช้อันเดียวก็พอนะครับแล้วก็อันนี้ยังไม่เคยใช้น่าจะเป็นการล็อกตัวปะวะเอาเดี๋ยว โอเคล็อกเรียบร้อยแล้วล็อกเรียบร้อยแล้ว อ๋อไม่ใช่อันนี้มันทำให้มันสลบอ่ะ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวตอนมาเคาน์เตอร์ผมนะครับเราจะใช้มันให้ร่วงก่อนร่วงไปดิ เอาดิเอาดิเอาดิโอ้ยเกือบท้ายเดี๋ยวโอ้โหเหลือสี่ เมื่อกี้คือน่าจะโดนก้อนหินอัดหน้าว่ะ โอ้ยให้ตายเดี๋ยวนะดูมัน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 ฝากไว้ก่อนนะน้องชายเดี๋ยวฝากไว้ก่อนนะ ขอฮิวเลือดให้เต็มก่อน โอเคผมว่าเราได้เริ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้มันร่วงก่อนโอเคมันร่วงแล้ว ตายปะวะตายเถอะ โอ้โห โคตรแข็งอะจริงๆสุดๆตัวนี้ โอเคผมเกิดใหม่ได้รัวๆผมคิดว่าผมกลัว <laughs> คิดว่ากลัวฮะ โอ้ ไปดิ <laughs> สุดๆเลยอะทุกคนเฮ้ยมันเก่งจริงว่ะ จริงตัวนี้คือมันเก่งมากคือผมว่าผมอาจจะต้องอัปเกรดดาบใหม่เว้ยแล้วก็ใส่ชุดเกราะอะไรพวกใส่ผ้าคลุมแล้วมันโหดๆขึ้นอ่ะ คือเราไม่สามารถสู้มันแบบหนึ่งหนึ่งแล้วไหวจริงๆนะเว้ย ชิคก็ตาย 3-4 รอบแล้วเนี่ย โอเคโอ้โหมืดพอดีเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยมีประมาณนี้ในคลิปนี้นะครับใครอยากให้เล่นต่อนะฮะก็ลองคอมเมนต์ไว้นะครับคือเราเอาจริงอาจจะเหลือหลาย mission ไว้ที่เราอาจจะต้องจัดการมันเนี่ย น้องก็ลองคอมเมนต์ไว้นะครับแล้วก็อยากให้เล่น map ไหนลองคอมเมนต์เพิ่มเติมไว้นะฮะ เดี๋ยววันนี้จะลาไปก่อนนะครับพบใหม่ใน part หน้านะครับใครอยากเล่นแบบนี้ก็ต้องดาวน์โหลดเกม miniworld Block Art ก่อนนะครับผมวันนี้จะลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พบใหม่ใน part หน้าครับผมบ๊ายบาย